ครับโยธินเอฟเอ
สวัสดีครับ
กรุ๊ปเป็นไงบ้างครับ การเตรียมตัวการฟิตซ้อมที่จะมาชกมวยรอบ RWS รอบสี่คนสุดท้ายครับ
เราก็เตรียมตัวมาดีครับไปนี้ครับเราตั้งใจตั้งใจมากไป
ซ้อมประมาณกี่วันได้โยธิน
ผมซ้อมเต็มที่ก็ประมาณสามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ไฟต์นี้เจอกับดอกไม้ป่าต่อครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นมวยสไตล์ไหนครับ
เอ่อเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
เตะซ้ายต่อยซ้าย
ครับ
ไฟต์ล่าสุดที่โยธินชกไว้ประมาณกี่อาทิตย์ได้แล้วประมาณ
ก็ประมาณเดือนเดือนไฟไฟละครั้งเดือนละครั้ง
เดือนหนึ่ง เดือนละครั้ง
ครับ
ไฟต์ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวย
ครับ
ชนะเพชรรุ่งเรืองใช่ไหม
ครับ
วันนี้เจอดอกไม้ป่าเตรียมเกมเตรียมแผนยังไงครับ
ก็เราก็ต้องเป็นตัวเดินหาเขาอยู่แล้ว ถ้าแลกแลกจังหวะกลัวสู้ไม่ทันเขา ต้องเราเป็นเป็นตัวเปิดเกมอยู่แล้วครับ
อืม น้องน้องเขาเป็นมวยฝีมือใช่ไหม
ใช่ครับ
อาวุธหนักอาวุธแรง
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเห็นได้ชัดเลยที่ไฟท์ที่ผ่านมาโยธินทั้งนอกทั้งในเลย
ครับ แล้วก็ปรับแผนมา
ต่อไป
ปรับแผนการชกมาเวลาเวลาต่อยแต่ละไฟต์เราก็ต้องแก้ทางมาแล้วก็ปรับแผนการชกมาเพราะว่าบางทีที่นี่มันปั้มมันปั้มนานไม่ได้เข้าปั้มแป๊บเดียวก็แยกเราก็ต้องมีเตรียมแข้งเตรียมอะไรมาด้วย
และเดิมๆโยธินก็เป็นมวยฝีมืออยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าหลังๆมาเป็นมวยเข่าที่แฟนมวยทั่วประเทศรู้จักเลย
ก็เราก็เปลี่ยนแผนการชกอะครับก็คือเป็นสไตล์ของ เอฟ เอ Group ครับก็เป็นมวยเข่าอาชีพอะไรเงี้ยพอเราชนะแล้วก็มาคุมเกมได้หรือว่ามวยมันชิงดำแล้วก็สามารถคุมเกมได้อะไรเงี้ย
ไฟต์นี้น้ำหนักพิกัดเหรอครับมันร้อยยี่สิบหกใช่ไหม
ใช่
มันสบายๆเลยไหมหรือว่า
สบายสบายน้ำหนักปล่อยผมแค่หกสิบหกสิบเอ็ดโล
หกสิบทำประมาณกี่โลได้โยธิน
สองสามโลครับ
สองสามโลก็ชิวๆเลย
ชิวๆครับ
ไฟต์ที่แล้วก็โชว์ฟอร์มสวยไฟต์นี้เจอดอกไม้ป่าคิดว่าอาวุธของดอกไม้ป่าที่สร้างความกดดันให้กับเราเนี่ยคืออาวุธไหนครับ
ครับ ก็มีแข้งซ้ายกับหมัดซ้ายนี่แหละครับ
มาซ้ายแล้ววางวางแผนยังไงพวกนี้
ก็บังตีนซ้ายแล้วก็ปั้มมา
มัน
มองถึงแชมป์ยังครับตอนนี้มาถึงรอบนี้แล้ว
ยังไม่มองครับ
ยังไม่มองเหรอ
ยังครับ
โอ้ตัดเหลือสี่คนนี่เราถือว่าเราก็ถือว่าสุดในรุ่นแล้วนะสี่คนที่เหลือเนี่ย
ครับใช่ครับ
เรามองแบบนั้นไหม
ก็ยังไม่มองครับยังไม่มองครับเพราะว่า
อืม กลัวกลัวจะเป็นการประมาทคู่ต่อสู้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ก็ก็เป็นการแบบให้คุยไปเยอะพูดไปเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการประมาทตัวเองมากเกินไป
อืม เป็นยังไงบ้างครับเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้ว
ก็ดีใจนะครับก็ผ่านมาแต่ละไฟต์แล้วผมก็ยังที่แรกผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าแบบจะถึงไหมเพราะว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วก็มีตัวเก่งๆด้วยผมก็ยังไม่มองไม่ถึงผมก็แค่ทำแต่ละไฟต์ละไฟต์ให้มันดีพอมันผ่านทะลุมาถึงรอบสี่คนแล้วเราเราก็ต้องหวังละเพราะว่า
อืมอืม ต้องหวังแล้วเนาะ
ใช่ครับถ้าเราผ่านรอบนี้ได้เราก็เข้าชิงแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องหวังแล้ว
อืม ถามหน่อยได้ไหมว่าเรามีเคล็ดลับยังไงจากที่เป็นมวยเข่าแบบจ๋าๆเลยพอมาต่อยใน RWS กลายเป็นโยธินมีทุกอย่างเลย
ก็แต่ก่อนก่อนที่ผมจะเป็นมวยเข่าผมก็เป็นมวยฝีมือมาก่อน
อ๋อเป็นมวยฝีมือมาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้ว
พอมาปรับสไตล์แบบนี้ไม่ยากเลย
ก็ก็ไม่ยากครับก็แค่ปรับปรับปรับการซ้อมใหม่เฉย
อืมมันมันง่ายมันยากกับการชกห้ายกมากน้อยแค่ไหนน้อง
ๆมันก็ยากกว่าครับเพราะว่ามันเหนื่อยกว่าเพราะว่าอ่าระฆังขึ้นคือซัดกันเลย
อืมอืม
ไม่เหมือนมวยไทยห้ายกห้ายกก็ยังมีสองยกก็ยังแบบมีรีแลกซ์มีอะไรกันอยู่นะ
แล้ว คะแนนยกต่อยกด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับนี่แล้วคือเราแบบ
อืมถ้าถ้า
ออมมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องซัดเต็มแรงเพื่อเราจะเก็บแต้มแรกของของแต่ละยกแต่ละยกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอันนี้คือทำให้เกมมันต้อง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 เน้นตลอดทุกยกใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องแบบตั้งใจต่อยในในทุกๆยกครับเพราะว่าคะแนนมันให้เป็นยกเป็นยกอยู่แล้ว
ครับเทสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนมวยครับจะขึ้นเวทีวันพรุ่งนี้แล้วเนาะ
ก็พรุ่งนี้ครับก็ฝาก เอฟ ซี ทั่วประเทศเลยพี่น้องด้วยนะครับก็เปิดช่อง Workpoint นะครับก็รายมวยเริ่มประมาณสามทุ่มสิบห้านะครับก็ยังยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมขอให้โชคดีครับน้องโยธิน
ขอบคุณครับ
เอฟ เอ กรุ๊ป